สปอร์ตมากนะคะรุ่นนี้ค่ะเป็นรถไฟฟ้า
นี่มาอีกบูธหนึ่งครับ VinFast Seven
นะคะสไตล์สปอร์ตแบบคูเป้สองประตูนะคะ
เป็นไงล่ะฮะ เขาออกนี้
ที่นั่งสวยงามทีเดียวค่ะ
สวยมากเลยอะ
ให้สมรรถนะในการขับขี่ด้วยอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ภายใน
ดูทรงเขาดิ SUV ให้ดูรถนะครับ ให้ดูรถ
แล้วก็ให้ระยะ
ผมบอกให้ดูรถครับ
ขี่สูงสุดถึง660
แน่แน่อย่ายิ้ม อย่ายิ้ม ขี้เขิน นี่อันนี้ VinFast 3 VinFast 3อย่ายิ้มมากเดี๋ยวใจละลาย นี่ฮะ อันนั้นตัว VinFast E 34อะไรตั้งชื่อยาวไปไหนเนี่ย E 34โอ้ ตัวนี้ก็สวยอยู่นะ ตัวสีเหลือง เป็นแบบ สองประตู อันนี้นะฮะ VinFast E 34ตัวนี้จะเป็นแบบ เก่งนะเก่ง พาชมมิติภายนอก อันนี้ข้างหลังกว้างอยู่นะ โอ้ลึกลึกอยู่นะกว้างอยู่ ลึกอยู่กว้างอยู่ นี่ฮะ เพื่อนๆมาเนี่ยฮะพวกน้องๆเซลล์เขายินดีให้บริการ สวัสดีครับสวัสดีครับตลอดเลย ตัวนี้ก็สวยนะฮะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้ VinFast Five นี่เขามาโชว์อยู่นะเรื่องราคานี่เขายัง ไม่ได้ประกาศหรอก แต่นี้ก็เป็นพวงมาลัยขวานะ นี่ เพื่อนว่าไงอ่ะ เพื่อนว่าไงอ่ะ เปิดได้ไหม ฮะเปิดได้ด้วย โอ้โห ใจดี โอ้นี้เป็นแบบแข็งนะฮะ เป็นแบบแข็ง นี่ราคาน่าจะไม่แรงถ้าเปิดราคามา อ๋อ หลังคาเป็นแบบนี้นะฮะ VinFast Five นี่ ถูกใจคนไทย ถูกใจคนไทย ที่ปัดน้ำฝน มีให้ทุกรุ่นนะ อันนั้นก็มี แต่ VinFast 7นี่มีไหม
ฟังดีนะคะ
มีไหมปัดน้ำฝน
ต้องฟังให้ดีด้วยนะว่าจะไม่ทำอะไรนะคะ
มีไหม มีไหม มีตรงนี้นะที่ปัดน้ำฝน มีอันนี้ซ่อนไว้ข้างบน
มี กี่ รุ่นและรุ่นไหนบ้างคะใครตอบ
VinFast 7นี่สวยนะเนี่ย
เราไม่พูดไปแล้ว
SUV แบบ
ยกมือเลยค่ะ
ขนาดพอๆกับ
เนต้า
CRV เลยอ่ะ
มีกี่รุ่นคะ
สวยด้วย
ไหนบ้างคะ
อันนี้ VinFast อะไรเนี่ย มีหลายรุ่นมากเลยเขาโหมาแบบเยอะรุ่นจัดอันนี้6
โอเค
VinFast 6ก็สวยเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ
VinFast 6สวยเนี่ย เปิดมาราคาไม่แรงนี่น่าจะไม่น่าจะแรงนะเพราะว่า
ขอบคุณแม่
ภาษีนำเข้าจะ 0% นะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
เป็นค่ายไออาเซียนด้วยกันของเวียดนาม
สวยงาม คำถามที่สองมาเลยแล้วกันค่ะทุกคน
ยินดีด้วยค่ะ
VinFast 6ก็สวยอ่ะ
คำถามที่สองนะคะเรายังอยู่
ที่โดนใจก็มี
รถเนต้า V2 ค่ะ
6แล้วก็7อ่ะสวยอยู่
เป็นยังไงคะคำถามที่สอง
คำถามนี้ง่ายมากคำตอบก็ง่ายเช่นเดียวกันเพราะว่าเราได้พูดไปแล้ว
แต่7 นั่นตัวใหญ่กว่าอันนี้ตัว กระทัดรัดย่อมเยาอ่ะ ตัวนี้น่าจะขายดีนะ
ได้เฉลยคำตอบไปก่อนหน้านี้แล้ว
วัยรุ่นน่าจะชอบ
อ๋อใครตั้งใจฟังนะรู้แน่นอน
ใช่ค่ะ
พวงมาลัยขวาหมดแล้วอ่ะ
รอบนี้นะคะแจกกระเป๋านะคะคำถามฟังดีๆนะคะใครตอบได้ยกมือนะคะคำถามของเราก็คือ
เฮ้ยตรงนี้ นะ ไอ้ตรง จอ display ตรงกลางอ่ะหันมารับ
สีพิเศษ
คนขับด้วยอ่ะ
เดต้า V2
เป็นไงล่ะ
ที่จะต้องจองภายในงานมอเตอร์
แต่ตรง
เท่านั้น
ไอ้คอนโซลตรงเนี้ยน่าจะเป็น
มีสีอะไรบ้างคะ
สี Limited Edition ของ Neta V2
แขกอยู่ นะ งานเขาโอเคอยู่นะ
จะจองได้แค่เฉพาะในงานนี้
งานโอเคอยู่นะถ้าราคาไม่แรงอ่ะ
มีสีใดบ้างคะ
คิดว่าราคาไม่น่าจะแรงอ่ะเพราะว่า
สีอะไรนะคะ
ถ้าแรงแล้วสู้ลำบาก
ถูกต้อ
ค่ายจีน
ง
เอาไปกินหมด
เก่งจังเลยงงมาก
คุณพี่เขารู้ได้ไงว่าสีพิเศษของเรานี่คือสีชมพูและสีเขียวนะคะสามารถจองภายในงานของเราได้เลย
นี่ VinFast โหคนนี้ก็มี 678 เลยอ่ะ ตั้งกันง่ายๆนะ678 เลย
ใช่แล้วถ้าท่านไหนที่ไม่จับจอง
สีนี้ก็สวย อ๋อมีเป็นแบบ
สีภายในงานนะคะก็จะอดเป็นเจ้าของนะคะสามารถมายกโฉมได้ใกล้ๆเลยอยู่ทางด้านนี้นะคะด้านหน้าตรงนี้สีเขียวอยู่ในนี้แล้วก็มีซากุระพิงด้านหลังและแสงขาว
อันนี้ก็สวยเนี่ย โอ้โห แต่ละรุ่นนี่ โหนี่ใหญ่เนี่ย
คำถามสุดท้ายแล้ว
ของรางวัลสุดท้ายวันนี้
8 ใหญ่
รอบนี้
ใช่ในรอบนี้นะคะ
นี่ไฮไลท์เลยนี่อันเนี้ย
พี่ขอถามว่าเนต้าของเราค่ะวันนี้
กระบะ
มีนำมาโชว์ในงาน motor show
คุณเห็นไหมล่ะ โอ้ถ้าทรงนี้มาขายว่าไงอะ ฮะ
กี่รุ่นและรุ่นไหน
คุณว่าไงอะ
แอบไม่แอบได้นะคะว่ามี
ยังรออะ
รุ่นด้วยกันค่ะ
นี่ไม่ได้ ไม่เรียกเฉลย
ยังรอ โอ้โหนี่เปิดแบบอลังอะ ไม่กล้าขึ้นไปดูเลย ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเขากั้นขอบ <laughs> โอ้โหตัวนี้อลังอ่ะ โหเปิดมาแบบโล่งเลย สวยอ่ะ นู่นคุณดู กล้องมองไอ้กระจกมองข้างนี่เป็นกล้องแล้วนะ นี่อนาคตเนี่ยต่อไปจะเป็นกล้องแล้วนะ เอาเข้าไป โหตัวนี้ล้ำอ่ะ ตัวนี้อย่างล้ำอ่ะ โอ้โหตัวนี้ถ้ามาขาย ขายจริงปะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย นี่ frameless ด้วยตรงนี้ frameless โอ้โห ดูยางอะยางโคตรใหญ่อะ <laughs> ยางขอบอะไรเนี่ยมองไม่เห็นขอบเลย ใหญ่มาก20 กว่าแน่นอน โอ้โห โคตรใหญ่ นี้บูธเขาจะเงียบๆหน่อยนะเพราะเขายังไม่ได้เปิดราคาเขาโชว์กัน เปิดราคานี่เดี๋ยวมีหงายหลัง ผมว่าต้องมีหงายหลังนะ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะกับความไว้วางใจที่มีให้กับเลต้ามาโดยตลอด
ฟาส8นี้ก็สวยเลย
ร่วมชมและ
แต่ผมชอบนี่
มี
7พอ
รถยนต์เลต้า
7นี่สวย
สำหรับรอบนี้ที่
ขนาดกำลังดีอ่ะ
และพนักงาน
ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่
ขอขอบคุณและสวัสดี
แต่ตัว ทัดรัดนี่เขานี่เลยตัวนี้ อันนี้6ฟาส6ฟาส6ก็น่าใช้นะ ฟาส6ก็น่าใช้ ขนาดพอๆกับ HRV อ่ะ ตัวเนี้ย ไม่รู้เปิดได้ป่ะเขากั้นๆอยู่เดี๋ยวผมลองเปิดด้านนี้อยู่ ไม่กล้าเปิดอ่ะ เขามีกั้นตรงนี้อยู่อยากเห็นข้างในเหมือนกัน แต่ข้างหลังสวยเนี่ย ในข้างหลังไฟท้ายเขาจะสไตล์อย่างนี้เลยเหมือนกันเลยอันนี้ก็แบบนี้แบบนี้ สวยอยู่เด้อ สวยอยู่เด้อเนี่ย ทรงมันได้ ตัวนี้ก็สวยเนี่ยน่ารักดี เปิดราคามาไม่แรงนี่ ได้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูบูธอุ่นกันต่อไป
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง i Pok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ